บทที่ 7
การจัดชุดข้อสอบแบบ Fixed Item สำหรับครู การจัดชุดข้อสอบแบบ Fixed Item สำหรับครู ให้เริ่มจากการเข้าสู่ระบบ โดยจะเข้ามาพบหน้าข้อมูลของฉัน ให้ทำการคลิกที่ปุ่มจัดชุดข้อสอบ ท่านจะพบกับหน้าจอการจัดชุดข้อสอบ ให้ทำการเลือกดังนี้ เริ่มจากประเภทข้อสอบ ในที่นี้จะเลือกเป็นข้อสอบตามหลักสูตร วิธีการจัดชุดข้อสอบ ในที่นี้จะเลือกแบบ Fixed Item กลุ่มสาระ ในที่นี้จะเลือกเป็นคณิตศาสตร์ การจับเวลา ในที่นี้จะเลือกเป็นจับเวลา 10 นาที ระดับชั้นหรือช่วงชั้น ในที่นี้จะเลือกป.4 ถึง 6 ระดับความยากง่าย ในที่นี้จะไม่เลือกระดับความยากง่าย ในการกำหนดสาระการเรียนรู้หรือไม่ ในที่นี้จะเลือกไม่ใช่ จำนวนข้อสอบในชุดข้อสอบ ในที่นี้จะเลือก 5 ข้อ แสดงเฉลยพร้อมคำอธิบาย ในที่นี้จะเลือกแสดง ช่วงเวลาในการสอบ ในที่นี้จะเลือกไม่จำกัดเวลา ชื่อข้อสอบ ในที่นี้จะไม่ใส่ชื่อข้อสอบ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้คลิกที่ปุ่มสร้างข้อสอบ เมื่อท่านจัดชุดข้อสอบเสร็จ ระบบจะนำท่านไปยังหน้าข้อมูลของฉัน ให้ท่านเลื่อนลงมายังรายการข้อสอบ ท่านสามารถดูข้อสอบและเฉลยแต่ละข้อได้ โดยการกดที่ชื่อข้อสอบ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน